บชาวพาวเวอร์เรนเจอร์นะครับขบวนการคนเอ๋ยชอบของวินเทจนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็อยู่ที่ Heisenberg Community at นนทบุรีนะครับผมนะร้านของเราเองนะครับผมนะก็ วันนี้นะครับจะพาพี่ๆไปงานโละนะครับผมนะที่เซ็นทรัลพระราม9หรือว่าแกรนด์พระราม9หรืออยู่ด้านหลังก็ไม่มั่นใจนะครับผมนะดูจาก map เมื่อกี้ก็รถแบบค่อนข้างติดแบบจังหนับเลยนะครับผมนะเราก็ คงจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับ ซึ่งการที่เราจะเป็นม้าไวกาตูโซ่เนี่ยเราต้องพุ่งไปแบบไวๆอยู่แล้วนะครับ ก็วันสุดท้าย นะครับ บอกเลยว่ามีสินค้าถูกๆเซลล์นะครับ ตามสเต็ปโกอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ผมนะวันนี้ ผมนี่แหละคือซามูลูกหนึ่งตัวจริง 11 คน เดี๋ยวเจอกันที่พระราม9บอกเลยว่าเอาเรื่องหนำเลี้ยบว้าว ถึงแล้วนะครับที่งานโละนะครับผมนะ บอกเลยที่เด็ด เมื่อกี้ไปจอดรถมา วันนี้ก็fit check นะครับ ก็หมวกแอนดี้วอร์ฮอลนะครับเสื้อโพเวลพาเลต้าไปเก็บเดี่ยว แล้วก็ Wrangler นะครับเดนิมปี 1970 กางเกงเซอร์เซอร์ Wrangler แล้วก็รองเท้าไบเคนนาฬิกาไซโก้ แบ็กแมนนะครับ ก็เดี๋ยวไปซื้อบัตรเข้างานก่อนเจอกัน ครับบรรยากาศเข้างานมาบอกเลยว่าคนเยอะเนี่ยเนาะ รู้เรื่องรู้เกียร์ จะหาวันนี้หาเป็นไทยแบบเฉพาะทางของเรานะครับแต่เราดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับรู้เกียร์ สวัสดีครับ วันนี้จะขอถูกใจอื้ออาดิดาสควิดเมน เนี่ยพวกนี้กำลังเล่นนะ พวกอินควิดเมน พวกไนกี้เก่าๆนะครับ พวกชาเลนจ์คอร์ดตัวเก่าๆ เยอะอยู่ ลองดูเรื่อยๆ นี่ร้านพี่แมท ลุยครับ ดูเลยแล้วสภาพเซอร์แบบถูกใจมาก ส่วนใหญ่ชอบเสื้อคอแตกเลยครับ ชอบ fade คอแตกอะไรเงี้ยพี่ ส่วนตัว นี่ก็ได้ซีโร่90 นะครับ แล้วก็ไนกี้2ตัวขอบคุณมากครับพี่ครับ ผมเมื่อกี้ตัวเส้นไนกี้ถูกมากนะ50ตกใจเลย ACG 50ตกใจ นี่นะครับก็อยู่ที่ร้านพี่ป่วยนะครับ94 Margin บอกเลยของสวยมาก มีหลายราคาดิเบบ สวยๆเยอะมากนะครับ ผ้าขาวผมบอกเลยว่าใครเป็นแบบ ไทยโดนเส้นบอกเลยนะครับ เสียงดนตรีอาจจะดังหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ สวยๆเยอะหลายตัวมาก เมื่อกี้มีแวนตัวนึง
ราวนู้นปะ
แวนนะ
สามราว
สวย จำแล้วนำไปใช้แล้วอยู่ร้านเขาด้วยนี่เป็นไง ของโคตรสวยบอกเลยเป็น หน้าผ้าที่แบบเราแบบถูกใจมากนะครับผมถูกใจหน้าผ้าลูกพี่เขามานานมากโอ้โหอันนี้แม่งดูทรง เสียหลักเลย สวยมาก โดนเส้นเป็นซิดวิเชียสนะครับแต่ว่ารู้ไหมทำกับอะไร ฟอรัม ปีเตอร์ไลน์เนี่ยโคตรเฟี้ยว ทีเด็ดเลย ก็ร้านพี่ป่วยนะครับในที่โปรมาจิน โดนเส้นไป3ตัวที่เราหาร้านน้องอยู่เนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหน อุ้ยหมวกร้านนี้น่าสนใจที่เลย แบรี ลูกี้อ่ะ เผื่อไปดูสักหน่อยไป โคตรเท่เป็นเทคเด็กเอเลี่เวิร์กช็อปนะ เพียบเลย ดูกันมีอะไรดีๆไหมสวัสดีครับดูดิดูดิ โหโคตรทีเด็ดเลยเนี่ยลูกพี่ ร้านลูกพี่นะครับ
ได้อะไรบ้างครับ
พอได้เหรอพี่ใช่ครับเพิ่งมาเลยครับพี่แซม สวยๆเลยเดี๋ยวต้องดูหน่อยละลูกพี่เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับลูกพี่ของสวยมากใครชอบพวก street พวกวินเทจบอกเลยโดนเส้นแน่นอนร้านนี้ อุ้ยแวน
ลองสับดูในเราได้แล้วก็
ครับ ลุยลุย ดูนี่ อันนี้โคตรดีเลยใส่สร้อยวิเวียนต่อปี2007แล้วมันเป็นจิ๊กซอว์นะเนี่ยมันจะรวมกันเอาเรื่องโดนเส้น สวยมากนะครับร้านพี่เมธเดี๋ยวผมก็ขึ้นช่องทางไว้ให้ตามนี้
ไทยแลนด์เนี่ยแล้วก็ลองดูป้ายข้าง
เออแปลกดีว่ะพี่ ไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยมันคงไม่ใช่ก๊อปเก่าหรอกใช่ป่ะ
โหดที่สุดแล้วที่เคยเห็นมาแท้เลยพี่
แหมมันเหมือน fabric
ผมเห็นแม่งมาน่าจะไล่แทบจะทุกประเทศแล้วคุกซิเวอร์เนี่ย
ใช่ป่ะ
บราซิลก็มีพี่
ออสเตรเลีย USA
บราซิลก็มี
อันนี้ไทย
อันนี้ไทย ไม่อย่างว่ามันเป็นผ้าถักเหมือน feel ผ้าไหมเว้ย
ใช่มันเป็นผ้านี้ด้วยแหละ สวยนะครับ
อันนี้แม่งโดนเส้นว่ะ
แล้วเป็นแบบ pocket อะ ตรงกระเป๋าโลโก้
ลดได้มั้งไหมพี่แซมได้เยอะไหม
700ซื้อพี่คนที่เขาขายอยู่ดีกินอ่ะ ซื้อต่อเข้ามา
เมื่อกี้ก็คุยกับพี่แซมแลกเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะพูดถึงมุมมองการขายอยู่แถวนี้เอ้ยนี่ร้านน้องนี่ว่า แล้วคุ้นคุ้นเจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ เดินหาพอดีหันซ้ายเจอเลยเชื่อไหมกำลังหาพอดีเลยแล้ว ก็หันเจอเลย กำลังพูดเลยร้านน้องอยู่ไหนวะ มีคนบอกพี่ว่ามีร้านนึงอ่ะสเก็ตล้วนเลยแขวนแทชเชอร์บอก เออน้องมันแต่งตัวดีๆว่าน้องกูแน่เลยใช่แล้วดูตรง
เพราะคุณเห็นแฟนพี่ก้อนด้วยแล้วก็ พี่ก้อนไม่มาขาย
ไม่ได้มาเลยครับ
ตอนแรกผมว่าพี่ก้อนมา
นี่ร้านนี้นี่เดี๋ยวดีดไว้ให้นะครับบอกเลยว่าของสวยโดนเส้นทุกคนแน่นอน
สุดสิ
อุ้ย เฟสเกียร์ซะด้วย เฮดเกียร์ครับเอาเรื่อง ของสวยเยอะมีจริงๆชอบสเก็ตของน้องนะเพราะว่าสเก็ตน้องจะสี fade แล้วก็ boxy มันคือสไตล์ที่แบบโดนเส้นกันอะ จริงนะน้องคือแล้วยาว27เนี่ยแบบขายได้นะแต่ไม่ได้ใส่ถ้าใส่ก็คือจะใส่25 26ใช่ไหม แต่ก็ต้องมีไว้ทั้งคู่ไว้ขายแต่ว่านี่ส่วนตัวถ้าใส่ก็ feel นี้หล่อที่สุดนะครับ เดี๋ยวรอได้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ โอ้งานไหนเราก็ซื้อมันเสมอซื้อทุกงานไอ้สัตว์ซื้อทุกวันเป็นเทจเจ็ดเป็ด เยอะแล้วนะเนี่ยเยอะแล้วนะ แล้วเราอยากรู้อย่างเดียวว่า ไอของที่เราน่าจะ ซื้อได้หรือว่าร้านที่เราต้องการเนี่ยมันจะอยู่โซนไหนกันทั้งหมด อยากรู้แค่นี้แหละ เยอะมากจนแบบเราเลือกไม่ถูกเลยว่า จะซื้อร้านไหนก่อน ดีมากเลยนะดูดิลักเล่าเป็นตึกนะ เฟี้ยวเฟี้ยว ใช้คำว่าแบบ เป็นงานที่ select ของมามีทุกอย่างนะครับเหมือน feel ยกตลาดจีนมาแล้วก็ร้านคุณภาพเลยอะไรเงี้ยนะ feel นั้นจริงว่ะประมาณนั้นเลยนะ ดูดิของมันเยอะมากนะ เราก็ไม่รู้จะเลือกเข้าแต่ตรงไหนก่อนนะครับ ปีนี้มีกล้องด้วย ต้องหาไปเรื่อยๆร้านพี่เต้ยอยู่ไหนวะเขาว่าร้านพี่เต้ยพี่เต้ย เอ้ยแล้วก็หาร้านนาฬิกาด้วย ลืมเลย นี่ไงเลย โอ้ยดิร้านนี้ต้องแวะไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานทุงหรืองานเทหรือที่ไหนนะครับ ถ้าใครเห็นแบบนี้แล้วก็แวะเข้าได้เลยร้านนี้ดูดิ ครับ
เดี๋ยวครับลูกพี่
โอ้ย นี่พี่ขวัญพี่ขวัญเหมือนเดิม
พี่ขวัญเหมือนเดิม เชียร์พี่ขวัญ
พี่ขวัญสวยมาก ครับ ร้านนี้คือเป็นเขาเรียกว่าร้านหมวกในดวงใจผมอีกหนึ่งร้านหมวกกับนาฬิกา ผมให้ที่หนึ่ง
เอาราคาไป
จริงครับ ให้ที่หนึ่งเลยจริง เท่าไหร่เนี่ยพี่
1,500เราวะล่ะ ลองเก้า
ด้านเนี้ยครับพี่
นะ อันเนี้ย เอาไป800พอ800เลยนะ 800เลยไม่ได้แล้วแบบจบแล้วเนี่ย
ครับ ขอดูก่อนนะครับลูกพี่
ไปนี่ปิดคิวไป อ๋อนี่ไงนี่
โดนเส้นวะ USA ดูดิ
คือ
อุ้ย
บอกแล้วว่ามึงไม่ห้าม
เสียเกียร์จัดเลย ปัดชมพูสวยมาก นี่ โคตรเดือด อันนี้แม่งทีเด็ดจัด เย็ดเข้เลยอะ ที่สุดไปดู เฮียชอบว่ะ เอาใจออกไม่ได้ รับเรื่องจัด นะ อัน ของไม่โคตรสวยเลยอะ นี่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ร้านพี่จิมนะครับ เนเบอร์แลนด์ ตอนนี้ก็ stand alone อยู่นนทบุรีเหมือนกันโอ้ย ยี่ปี้ยี่ปี้ยี่ปี้ ยี่ปี้ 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 งานงอกเลยกูปวดหัวเลยอย่างงี้ ชีวิต โอ้โห so sorry ชิบหาย เย็ดเข้ ดูดิ เซิร์ฟสวยนะ บอกให้ร้านพี่จิมนะครับ วัดความรู้อีกหน่อย จำได้ไหมว่าพี่เคยขายไปแรงเกิล แรงนะเว้ย อู้นี่อย่างเงี้ยเฟี้ยวน่าเล่นที่หายไอ้เหี้ย ตีโคตรสวยเนาะ ของลูกพี่แม่งโดนเส้น ดูดี พี่เป้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ <laughs> สาวไปเธอจะเกิดผลครับ
300คนเก็บก่อนนะ ต่อโดนต่อย
<laughs> ใช่เหรอโอ้ยโห ชอบชอบชอบ แล้วเมื่อกี้พี่
Toy Story 90 300 มีอยู่จร
ยืนยันว่าใจนาวายืนยันว่ามีอยู่จริงเอาเรื่อง
ิง เรื่องใจดาราวาศิวดาช่วยไม่ได้เว้ย
เอาพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลูกพี่
เอาครับจัดไป
ขอบคุณครับ
แม่บอกทีวีแล้วแม่เย้ ตัดพี่ลงมาด้วยนะเว้ยเดี๋ยวพี่ส่งแม่พี่ดู
นี่นะครับ เต็มระบบบอกเลยแต่ละตัวโดนเส้นจัดเบรกไม่อยู่ แต่ก็เดี๋ยววนดูบรรยากาศอีกทีนึงค่อยว่ากันนะครับเจอกันรู้เรื่อง รู้สึกแม่งมูดงานแม่งโคตรดี คนเยอะนะเนี่ยเนาะ เมื่อกี้มีบรรยากาศแลกเปลี่ยนกับพ่อค้านะครับผมนะที่อยู่ตึกแดงด้วยอะไรด้วยก็ ใช้คำว่าอุ้ย ใครอะ ดาราไหมครับ อันนี้ ดาราไหมครับ ดาราใช่ไหมครับ
อ๋อดาราครับดาราครับสวัสดีครับน้อง
ดารา
เพิ่งมาเหรอ
ใช่ครับลูกพี่
พี่เพิ่งมาถึงแหละ
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยลโล่พยันพราว
ศาสนาพราหมณ์
โคตรได้เลยวะ โคตรได้ ศาสนาพราว วิชั่นอันนี้มันเป็นของลิขสิทธิ์มาเลยใช่ไหม
ทำร่วมกับไอเนี่ยวิชั่น
อีกนิดนึงได้ไหมลูกพี่เอาไปแต่งบ้านจริงๆโอเครู้เรื่องลุย
แปด คนจับบ่อย
โดนตลอดร้านนี้ชอบโดนเส้น ใช่ว่าใครเป็น ชอบสายผ้าบางนี่เป็นงานสวรรค์ของชาวผ้าบางนะเพราะว่าผ้าบางของแต่งตัวพวกเข็มขัดกางเกงสวยพวก วินเทจเยอะมากนะครับผมนะ แต่กับการวันนี้ผมมากดของขายได้พวก street skate นะครับก็จะได้จำเป็นพวกนี้ไปนะครับเดี๋ยวไว้ไปรีวิวให้ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วเนาะเองเนาะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศงานผมบอกเลยว่าคึกคืนมากนะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้าที่งานโลก็ ผมอาจจะมาแน่นอนเดี๋ยวเจอกันเลยนะครับถ้า survey ขนาดนี้แล้วต้องลุยแล้วนะครับผมนะ ดูดิ เดี๋ยวไว้เราไปเจอกันนะครับผมนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมด้วยเบื้องต้นว่าได้อะไรบ้างนะครับเจอกัน
ตัวเท่าทารันป่ะหรือทารัน
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับณห้องของเรานะครับนนทบุรีนะครับพระราม 5นะครับก็หลังจากไปที่งานโละมานะครับ สินค้าเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโดนเส้นแล้วราคาเนี่ยดีมากๆนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศงานคึกคื้นนะครับผมนะเป็นงานที่mood ดีมากนะครับ จัดใน location ที่ดีแล้วก็ feel บรรยากาศรอบข้างอะไรนี่คือโอเคเลยนะครับ ที่จอดรถก็โอเคนะครับผมนะ ส่วนตัวของที่ได้มารอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะตรง type ผมมาก ๆเลยนะครับ แล้วก็ได้มาในราคาที่ดี มีประมาณ 2-3 ตัวที่แบบว่าส่วนตัวไว้จะเก็บเป็นคอลเลกชันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาให้ดูกันตั้งแต่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวแรกเป็น Vintage Jimmy C นะครับ เป็นปี 1980 นะครับผมนะ Made in USA ตะเข็บเดี่ยวนะครับ บอกเลยว่าลายอย่างนี้นะครับ และเป็น Jimmy C เนี่ยหาไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างที่จะน่าจะเก็บไว้ในคอลเลกชันเลยนะครับผมนะ ตัวที่ 2 นะครับก็เป็นทางด้านของ Spitfire นะครับผมนะ Made in USA ตัวนี้ได้ในป้ายของ Hanes นะครับผมนะ ส่วนตัวทุกคนที่ติดตามผมจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผมชอบ Spitfire ป้ายร่วมมาก หรือว่าแบรนด์สเก็ตที่เป็นป้ายร่วมนะครับ เช่นเป็น Powell ป้าย Hanes ป้ายฟุตอะไรแบบนี้นะครับ บ่งบอกถึงความลึกและความ original ของแบรนด์นั้นๆนะครับ บอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยที่ผมเก็บไว้ก็ค่อนข้างที่จะขายไปได้ในราคาที่ดีมากๆนะครับผมนะ ต่อไปก็เป็นนี่นะครับผมนะ Forum Snowboard นะครับ แต่ว่าเป็นลายเนี่ยหายากมากๆ ผมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ เป็นลายของ Sid Vicious นะครับผมนะ เป็นคอลเลกชันที่หายากของ Forum มากๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ข้อมูลไว้ให้ดูนะครับผมนะ บอกเลยว่ากระปีเปิดแน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็นี่นะครับ เป็นตัวที่ชอบมากมูลิน่านะครับผมนะ และเป็นแวนตะเข็บเดี่ยวนะครับ ส่วนตัวผมชอบอะไรพวกนี้มากนะครับ เพราะว่า 1 องค์ประกอบเสื้อนะครับ มาในรูปแบบของเป็น Official ทางอเมริกานะครับ ก็จะได้รูปแบบของ custom ที่ดี แล้วก็การตัดเย็บที่โอเคนะครับผมนะ ตัวต่อไปก็ภาพไปดินี่ เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าทำไมไม่ภาพ นี่เป็นไงนะต่อไปก็เป็น Girl นะครับสเก็ตบอร์ด 90 นะครับนี่บล็อกนี้คือบล็อกที่จับต้องหรือว่าเล่นหากันของ Girl เลยนะครับผมนะมันจะมี 3บล็อกเห็นไหมพี่ นี่แล้วมันจะเขียนว่านี่คือเลเก้อันนี้คือนี่นี่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วน Girl เนี่ยเป็นคู่แข่งตรงๆของทาง Bit Skateboard เลยนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปไหนผมมาขยายความให้แล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นปั้งนะครับผมนะ เป็นลายของ Zero นะครับผมนะสเก็ตบอร์ด 90 แล้วบอกเลยว่าลายนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนที่เก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บกันหนึบมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นลายที่เป็น OG และเป็นรุ่นแรก ๆนะครับ ส่วนก็มันจะมีที่แบบไม่มีโลโก้ ไม่มีฟอนต์ Zero นะครับ จะอยู่ใน Iconic Tee เรื่อง Toy Story ด้วยนะครับ ตามนี้เลย ต่อไปก็เป็น Toy Story นะครับผมนะ ป้าย Anvil นะครับ ตัวนี้ได้ในราคา 300 บาทนะครับ ร้าน TSC นะครับผมนะ ทีเด็ดจัดเป็น Toy Story นะครับ ภาค 2 ป้ายระบุไซส์ M นะครับ ป้าง ต่อไปก็เป็น Van USA นะครับ ตัวนี้ นี่ถูกมากๆ ผมตกใจเลยพี่ 50 บาท ตกใจมาก บอกตรงๆเลยว่าตกใจที่สุดเลยเนี่ย ตัวนี้ 50 บาท ผมแบบ ฮะ what the fuck ถูกมากนะครับผมนะนี่โพเวลนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2000 ต้นนะครับ ผมบอกเลยว่าสแตมคอหรือว่าปั๊มคอนี้เล่นได้นะครับ ถ้าเป็นคอเดี่ยวแบบนี้หนาๆเป็น custom ภาคปี 2000 ต้นนะครับผมนะ คือส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันจะเป็นปั๊มคอรุ่นแรกๆ จากทางแบรนด์นะครับผมนะ พังอีกหนึ่งตัว ตัวนี้โคตรชอบ เป็น Quiksilver นะครับ เหมือน feel จะเป็นผ้าไหมเป็นอะไรแล้วมันคือผ้าถักพี่เห็นไหมครับ มันคือผ้าถักนะครับเนี่ย และที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคือมันคือรุ่นเก่า 80 แต่ Made in Thailand ครับ เป็นยังไง แล้วก็จะบอกเอ้ยพี่แล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใหม่เหรอ มันจะใหม่ได้ยังไงพี่ดูแท็กข้างมันดีครับลูกพี่ เป็นแท็กกระดาษเลยครับ เห็นไหม ผมแบบ เฮ้ย บราซิลเจอ โปรตุเกสเจอไอโกเตมาลาเจอแทบทุกประเทศแล้วพี่ Quiksilver แล้วทำไมไทยจะไม่มีนี่ไทยส่งเข้าประกวดนะครับผมนะ เราคนไทยไม่ซื้อได้ไง เห็นปุ๊บก็ปั๊บเอาเลยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณพี่แซมมากๆที่แบ่งมาให้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น อันนี้ชอบโดนเส้น ผมเป็นคนชอบ Skate OG อยู่แล้ว ใครๆติดตามก็จะรู้ว่าผมชอบ Vision Streetwear ชอบแบบอินดี้ชอบแบบสายที่เป็น local brand นะครับผมนะนี่ เป็น Bearbrick Vision Streetwear นะครับผมนะ อันนี้มาจากงานค่าย Medicom นะครับ คนที่เล่นของเล่นก็จะรู้กันอยู่ว่างาน Medicom เนี่ยเป็นแบรนด์ของเล่นหรือว่าเป็นค่ายของเล่นที่ทำ figure ออกมาได้ดีมากนะครับผมนะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็โดนเส้นเลย ก็พูดถึงที่พูดถึงค่อนข้างในคลิปไปนะครับว่าได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับพี่ๆนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ทุกคนนะครับผมนะแทบจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแบบขายยากนะครับผมนะก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับผมนะช่วยกันข้ามผ่านกันไปได้นะครับผมนะส่วนตัวผมก็ปัญหาเจอกันทุกธุรกิจอยู่แล้วนะครับ อยากให้พี่ทุกคนสู้ต่อกันไปนะครับ ส่วนตัวผมก็ธุรกิจเดียวนะครับ ผมต้องขายได้อยู่แล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้มีอาชีพที่2นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ Heisenberg Community at นนทบุรีนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่พระราม 5 นะครับผมนะใครสนใจก็ทักมาขอ location ได้ที่ IG ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า Facebook ตามนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ กับ Dragon Power Ranger ขบวนการโหดเดอที่ชอบของวินเทจนะครับผมนะ ไปแล้วค่ะ จุบุจุบุ